ต่อเลยครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับคู่ดึกนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม ทีมที่เฮียก้าวหยิบมาวิเคราะห์ก็เป็นดูแล้วต้องสนุกมันแน่นอนนะครับลีดยูไนเต็ดครับทีมอันดับสิบครับเจอกับวิลล่าทีมอันดับแปดนะครับเตะที่เอลเลนโรนครับบ้านของลีด เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมอัตราต่อรองครับต่อปอลบสิบนะครับ ศูนย์จุดสองห้า มาดูสถิติการพบกันครับแอสตันวิลล่า แพ้ลีดยูไนเต็ด ศูนย์สาม นะครับผมแล้วก็ลีดเสมอแอสตันวิลล่ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับแอสตันวิลล่าแพ้ลีด สองสาม ครับแอสตันวิลล่าชนะลีด หนึ่งศูนย์ ครับ ลีดเสมอวิลล่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ ไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดกันกันบ้างครับลีดครับชนะเซาท์แฮมป์ตันมา สามศูนย์ กดมิดไมล์เลยครับในบ้านแพ้วูฟไป ศูนย์หนึ่ง นะครับรองปอก็เสียแพ้แอร์เซนอล สองสี่ ครับเกมเยือนแล้วก็ชนะพาเลซ สองศูนย์ ในบ้านชนะแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งสอง นะครับในบ้าน มาดูวิลล่าบ้างครับแพ้เลสเตอร์มา หนึ่งสอง นะครับเกมสุดมันเลยนะครับแพ้แบบน่าเสียดายมากเสมอไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับในเกมเยือนชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในบ้านแพ้เวสต์แฮม หนึ่งสาม ในบ้าน แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เยือนนะครับ สถิติก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าใครตามเลยเนี่ยเป็นทีมทำเงินเลยนะครับตอนนี้ เบียลซ่านะครับวันนี้ก็จัดทัพ มาเล่น สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับตามสไตล์นะครับ สิ่งที่ลีดเนี่ยขาดหายไปก็คือแค่ตัวตัดเกมเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะมาดูครับผู้รักษาประตูครับอลองเมสซิเย่นะครับลุคไอลิงเดียโก้ยอเรนเต้ครับเลียมคูเปอร์อาลีออสกี้ฝั่งซ้ายนะครับมิดฟิลด์ที่ลุกได้อร่อยดุดันก็คือราฟินยานะครับปาสกาลสตรุกนะครับสจวตดาลัสแจ็คฮาริสันครับไทเลอร์โซเบิร์ตแล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดครับซ้ายขวาวันนี้มาเต็มเลยนะครับสำหรับทางด้าน ลีดมาดู ทางด้านวิลล่าบ้างครับดีสมิธครับก็แพ้เลสเตอร์มาแบบ หนึ่งสอง นะครับผมก็ต้องบอกว่าสุดมาเลยถ้าเกมที่แล้วเนี่ยไม่มีห้องเครื่องนะครับ อย่างในส่วนของ อทางด้าน ชื่ออะไรวะมิดฟิลด์ตัวห้องเครื่องของเขาแจ็คสกิลิตนั่นเองนะครับผมโอเค ก็ทำให้แนวรุกขาดไม่ค่อยวูบวาบเท่าไหร่นี่สิบเอ็ดตัวจริงครับ มาร์ติเนสผู้รักษาประตูครับโมฮัมเหม็ดฮาแมนดี้เอริคอนซ่าครับไทรอนมินครับแมตต์ทาเก็ต นะครับมากอนซองซงนะครับสจวตดักลาสลุย จอห์นแม็กกินครับเบอร์ทรานตาโอเล่นะครับแล้วก็ออลลี่วัตกิน แล้วก็มีแนวรุกตัวประสานออลลี่วัตกินคือ เทเซเก้นะครับผมวันนี้ดูยังไงครับบอกเลยวันนี้ ผลออกค่อนข้างเสมอนะครับผมเฮียก้าวเชื่อว่า ลีดน่าจะดีดูดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่มีตัวห้องเครื่องของทางด้านวิลล่าอย่างที่บอกอย่างแจ็คสกิลิตนั่นเองครับวันนี้ชี้เป้าไปที่ลีดครับ